เอาละวันนี้เราจะทำอะไรกันต่อดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอกจะเคลียร์ต้นไม้ข้างหน้าออกก่อนนะครับ แล้วก็ พี่เอกจะทำบ้านแล้วแหละ แต่คราวนี้บ้านที่พี่เอกจะทำอ่ะ สร้างบนดินมันดูธรรมดาเกินไป เราเอาบ้านไปสร้างบนน้ำดีกว่า ขั้นแรกก็ต้องหา ต้นไม้พวกนี้นะครับ เพื่อเอาไปแปรรูปซะก่อน เราตัดไปให้เยอะที่สุดแล้วกัน นี่ตัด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  ตัดไปให้หมดเลย เรามีต้นไม้เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราปลูกขึ้นมาทดแทนใหม่ก็ได้ คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกจะสร้างเตาเผาไว้ก่อน เพราะว่า เตาเผาข้างล่างมันใช้ไม่ค่อยถนัดเนาะ เราสร้างไว้ข้างบนอีกอันหนึ่งแล้วกัน เอาปลาขึ้นไปใส่นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ไม้นี่แหละ เพราะเราขุดถ่านหินไม่ได้เนาะ เริ่มตรงไหนดีนะ เช้าพอดี เอาละ โอ้โห เพื่อนบ้านเต็มเลยอะ <laughs> เพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยทุกคน นี่มีไฟช่วยเราได้เห็นไหม ถ้าไม่มีไฟป่านนี้เรียบร้อยไปแล้ว ต้องไปเอาของออกมาก่อนนะครับ พี่เอกเจอแอปเปิลระหว่างที่ตัดไม้ด้วยก็เลยเก็บไว้แล้ว แล้วก็มีปลาด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะ พี่เอกจะทำบ้านแบบให้มามันสามารถมองดูปลาจากในตัวบ้านเนี่ย ดูปลาได้นะ เป็นบ้านธรรมชาติมากมาย เอาละ พร้อมแล้วก็กินปลาก่อนเติมพลังแล้วก็ไปลุยสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เฮ้ย เพื่อนบ้านเราตัวไหม้ อ่ะ เดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาสักประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วตรงนั้นเราจะทำเป็นโซนขุดเหมืองแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นบ้าน ยื่นลงไปในน้ำ เอาอะไรมาดีเนาะ เอาดินแล้วกันนะครับ ดูท่าทางแล้วดินน่าจะ ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เนาะ นี่ต่ออย่างนี้เลยนะ แล้วก็ ขึ้นมายืนข้างบนนะครับ แล้วก็ต่อเป็นทางออกไปตรงๆ ปั๊บ แบบนี้ มีทั้งหมด 16 ก้อน ก็ใช้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ 16 บล็อก ยื่นออกไป เป็นบ้านกลางทะเลสาบ นี่ โชะ เรียบร้อย อีก 2 อัน ครบแล้วนะครับ หมดแล้ว แล้วคราวนี้บ้านเริ่มต้นนะครับ พี่เอกจะใช้โครงของบ้านเป็นไม้ธรรมดานี่แหละ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ไม้เนาะ เราก็จะเริ่มจากแค่ไม้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดกันในรอบหลังแล้วกันนะ เดินมาสักเอาสัก6บล็อกพอนะครับ แล้วก็ทางนี้ด้วย นี่ต่อไป จะเป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยมธรรมดานะทุกคนยังไม่ได้แบบพลิกแพลงให้เป็นหกเหลี่ยมอะไรงั้นนะ ใจเย็นนะเพราะว่าของเพิ่งมีนะครับ โหข้างล่างเห็นปลาด้วยเห็นเปล่าเนี่ยถ้าเรามายืนกลางน้ำอ่ะเราจะมองเห็นน้องปลานะครับ เขาจะมาว่ายอยู่นะเพราะนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเว้นตรงกลางเอาไว้นะครับแล้วก็จะลงด้วยเขาเรียกว่าอะไรกระจกนะ เดี๋ยวเติมสัก10ล็อกแล้วกันนะ น่าจะพอนะ10ล็อก ปั๊บ จากนั้นก็ต่อออกด้านข้างนะครับ ถ้าเราใช้กระจกทั้งหมดนี้เดี๋ยวดูโครงสร้างมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ เอาเป็นไม้บางส่วนแล้วกันนะครับนี่ เฉพาะโครงเป็นไม้นะแล้วก็พื้นจะเป็นกระจกนะครับ เนี่ย เท่เลยนี่ไง น้องปลาก็มาให้กำลังใจเราอยู่ด้านล่างนะครับเวลาที่เราทำ ก่อสร้างไปเนี่ย พวกสัตว์ใน Minecraft เขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ความสนใจ <laughs> ชอบมายืนดูเรานะ นี่ไง เดี๋ยวพอมายืนดูเราเยอะๆนะครับพอเราหิวเราก็ลงไปจับน้องปลามากินได้นะนี่ต่อไปต่อไป ส่วนเต่านะครับพี่เอกก็เจอนะแต่ว่าตามเขาไม่ทันครับ เวลาเราตามเขาอะเขากระโดดลงน้ำแล้วเราว่ายน้ำตามไม่ทันอะ เดี๋ยวไว้ค่อยหาสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมนะครับอันนี้เริ่มจากทำบ้านก่อนนี่ เอาละแล้วก็ขึ้นโครงนะครับเรียบร้อยแล้ว โดดข้ามมาเลยนะครับเอาขึ้นเป็นโครงให้เสร็จก่อนเดี๋ยวตรงนี้โครงตรงนี้พี่เอกวางผิดนะครับเพราะว่าจะวาง6แต่ว่าวางไปแค่5เดี๋ยวเราต่อเพิ่มเอาแล้วกันนะ นี่ต่อเพิ่มมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เดินตามเส้นนี้ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเคาะตรงนี้ออกเนาะ โอเคไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วสำหรับเกม Minecraft นะครับเราเล่นยังไงก็ได้นะ นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะทำเป็นทรงหลังคานะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่สวยมากในตอนแรกนะเพราะว่าต้องค่อยๆทำเพราะว่าของเราไม่ได้มีเยอะนะ ปั๊บ นี่ตอกออกให้หมดนะครับ เราจะเอาแบบหลังคาสูงอ่ะพอเข้าไปเราก็เห็นเป็นทรงสูงๆนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะไปเอาดินละ เอ้ยไม่ใช่ดินดิต้องเอาทรายมาทำแก้วนะครับ ขั้นแรกก็จะต้องทำพลั่วก่อน ทำไมต้องทำพลั่วทั้งที่เอามือขุดก็ได้นี่เดี๋ยวให้ดูความเร็วของพลั่วนะครับ ใช้แค่พลั่วหินนี่แหละไม่ต้องมีเหล็กก็ได้นะครับ เนี่ยมันเร็วกว่านะถ้ามือตีก็พักใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราเก็บมาเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเผาทำกระจกเพราะว่าบ้านหลังนี้พี่เอกจะเน้นให้มองเห็นด้านนอกนะครับจะได้มองเห็นกลางคืนเห็นเพื่อนบ้าน กลางวันเห็นสัตว์เลี้ยงสวยงามของเรานะครับนี่ เก็บทรายไปเยอะๆนะ ได้เยอะเสร็จแล้วนะครับ ก็เผา นะ เผา ไม่พอก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะ พี่เอกมีเตาอยู่2ตัวนะครับ ตอนนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอากระจกออกมา พี่เอกจะใช้กระจกบล็อกนะครับ เดี๋ยวติดไฟก่อนเริ่มจะมืดละ เดี๋ยวเพื่อนจะเข้ามาตรงนี้นะ เดี๋ยวจะยุ่งนะ เอาละ เริ่มวางบล็อกกระจกนะครับ พี่เอกจะวางตรงนี้แหละ มันก็จะใสใช่ไหมมองเห็นด้านล่างนะครับทุกคน ปั๊บ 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 เอาหมด เดี๋ยวไปเอามาใหม่ นี่ เราก็จะทำการไปตีทรายนะครับ แล้วก็ทรายมาหลอมเป็นแก้วทำกระจกนะ ทำให้รอบนี่แหละ เดี๋ยวพี่เอกค่อยมาทุบตรงนี้ออกแล้วกันนะ ขอวางกระจกให้ครบก่อนนะครับ ระหว่างที่เราวางนะครับ เราก็ค่อยๆเอาทรายใส่เข้าไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเผาไปเรื่อยๆนะครับ ฮึบ นี่ได้มาอีก8อันนะ แล้วข้างล่างได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลงไปรวบรวมมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปวางเพิ่ม ปั๊บ อันนี้หมดแล้วอ่ะ อ้าว ใส่เข้าไปเผาต่อ โอเค ไปทำบ้านกันต่อดีกว่า แป๊บเดียวนะครับ มืดซะแล้ว โห ดีนะเนี่ย ที่เรามีไฟเยอะนะครับ ถ้าเราไฟน้อยเนี่ยเราเสร็จแน่นอน เดี๋ยวต้องรีบวางบล็อกตรงนี้ก่อนนี่ วาง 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 เอ้า น้องปลาเลยไปนอนแล้วเลยนะ ตอนกลางคืน ปั๊บ หมดอีกแล้วนะครับ อ่ะ ก็วิ่งไปวิ่งมา เอ้า ฝนตก ไม่ได้ละ เดี๋ยวพี่เอกต้องทำหลังคาแล้วนะ ฝนมันตก นี่ ต่อดินขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พี่เอกจะทำหลังคาแบบวนนะ เพราะนั้นมันก็จะวนเข้าไปทีละล็อกนะครับ เหลือด้านในแบบนี้เอาไว้นะ ทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะว่าแบบนี้มันโล่งดีครับ เรามองเห็นข้างบนด้วยนะ นี่ โป๊ะ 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 เรียบร้อยนะครับ ทำหลังคาขึ้นมา3ชั้น ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกจะเอากระจกมาลงนะครับ เอาบล็อกกระจกมาลง เราจะได้มองเห็นเนาะ นี่ ทุบออกให้หมดดิน เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้ว เอาละ ลงไปดูกันหน่อยดีกว่า จ๋อม โอ้ ฝนก็ตกไม่หยุดเลย ตกทั้งคืนเลยสิมั้งเนี่ย อย่างเงี้ย เอาละ เอาดินนี่ออก เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มันน้ำมันรั่วอยู่เห็นป่ะ เดี๋ยวพี่เอกไปเอากระจกนะ มาอุดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อุดเนี่ยมันก็จะรั่วอย่างนี้ทั้งคืนแหละ น้ำก็จะไหลลงมาในแก้วของเรานะ เอาละ วาง ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นวิธีต่อ เพื่อขึ้นมาต่อด้านบนนะครับ เราใช้ดินนะ เพราะว่าดินมันทุบง่าย นี่วางไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ เวลาที่เราเข้ามาอยู่ในบ้านนะ กลางคืนเราสามารถนอนขึ้นไปแล้วก็มองดูดาวได้นะครับ ส่วนกลางวันเนี่ย บ้านก็จะสว่างเพราะว่าพี่เอกทำเป็นกระจกนะครับ มันจะไม่มืด คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีคบเพลิงอยู่ในบ้านก็ได้นะ แต่ว่ามีไว้หน่อยก็ดีนะครับ เดี๋ยวมันมืดจัด เอาละ วางให้ครบนะครับ ไปเอากระจกมาให้หมด นี่เอากระจกมาให้หมด พอวางบล็อกข้างล่างครบนะครับ เราก็ค่อยมาทำกระจกอีกแบบหนึ่งนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฝนตกมา2วันแล้วนะครับ ยังไม่หยุดเลย นี่ พี่เอกวางไปจะครบแล้วนะ เหลือตรงนี้นะครับ แล้วก็พี่เอกทุบไม้ออกไปแล้วด้วย เดี๋ยวลงมาวางจากด้านล่างนะครับ ปั๊บ ปั๊บ อันนี้อีกอันนึง นี่ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้อันสุดท้าย หมดแล้ว เฮ้ย น้องปลา กำลังหิวเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน เตรียมมีดก่อน ขอสับปลาหน่อย โห ว่ายหนีเร็วมาก เฮ้ย แย่แล้ว หายใจไม่ออก ขอสักตัวได้ไหม ไม่ได้ ว่ายเร็วจัด เฮ้ย โอ้ เหลือ2ขีด เอาตัวนี้ก็ได้ ปลาอะไรเนี่ย ปลาปักเป้าเปล่า ได้แล้ว1ตัว โอเค ตัวนี้ไม่ทันน่ะ น้องว่ายไวมากนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน ฮึบ เอาปลาไปย่างนะ แล้วก็เดี๋ยวรอกินนะครับ ตอนนี้เป็นปลาดิบกินเลือดจะได้นิดเดียวนะ ปลาสุกได้เยอะกว่านะครับ ใกล้เสร็จแล้วบ้านของเรานะ เดี๋ยวพี่เอกจะไปทำกระจกนะครับสำหรับติดด้านข้าง ซึ่งมันจะต้องใช้ทรายเพิ่มอีกนิดหน่อย เดี๋ยวขอเก็บทรายบนเกาะก่อนนะครับ ทรายตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะ ใช้ให้มันดูแบบแค่สวยงามเฉยๆ เดี๋ยวพี่เอกก็จะค่อยมาจัดแต่งอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ตีๆไปก่อนนะ <laughs> ตีให้หมดนะครับ แล้วก็เอาไปหลอมเป็นกระจกเป็นบล็อกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกระจกที่เป็นกระจกแผ่นนะครับ ใส่ด้านข้าง นี่ เอามาแล้ว ใส่ประตูก่อนนะครับ แล้วก็กั้นบล็อก คราวนี้ก็ไม่มีอะไรเข้าได้แล้วนะ คราวนี้ก็ใส่ไฟไปอีกนิดนึง เข้าไปข้างในแล้วก็เริ่มวางกระจกแผ่นกันดีกว่านะครับ ก็จะวางตามแนวไปแบบนี้เลย ปึ๊บ ด้านบน ก็ไล่ไปครับ จะไล่บนล่างก็ได้ หรือจะไล่ด้านบนให้เสร็จ ไล่ด้านล่างให้เสร็จก็ได้แล้วแต่เรา ก็ลองทำดูนะครับ วางลงไปอีกนิดนึง จะครบแล้ว ฮึบ อึบ อึบ ดูดีเลย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะทุบ อันนี้ออกไปก่อน ไม่งั้นมันวางไม่ได้ เอาละ ปักตรงนี้แทนนะครับ ให้มันสว่าง แล้วก็อันนี้เอาอีกสัก2อัน แล้วก็มุมนี้อีก อันนี้เอาออก อันนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราวางกระจกไม่ได้เนาะ จากนั้นก็เอากระจกแผ่นมาใส่นะครับ ไล่ไปให้ครบเลย ก็จะได้บ้านที่เป็นบ้านกระจกแล้ว อันนี้เราสามารถที่จะมองเห็นรอบๆได้แล้วนะครับ ว่ามีตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่านะ นี่วางไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ก็เล่นไปประมาณ 5 วันนะ คงเล่น100วันไม่ไหว มันไกลเกินนะครับ เล่น100วันนี่กว่าจะเอามาตัดนี่สงสัยจะหลายวัน เอาละ ปึ๊บ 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 ส่วนพี่ฝนพี่เอกไปชวนมาแล้วนะครับ แต่เขายังไม่ได้ว่างมาเล่นนะ เพราะว่ามีคิวถ่ายกับเอมมี่อยู่ด้วย เดี๋ยวค่อยชวนมาเล่นทีละคนนะครับ เอมมี่ก็อยากมาเล่นด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยชวนมานะครับ ช่วงนี้จะเปิดเทอมกันแล้วก็จะไม่ค่อยว่างกันนะ ว่างไม่ตรงกันด้วยแหละ เดี๋ยวพี่เอกจะไปหลอมทรายมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำกระจกแผ่นเพิ่มด้วย นี่ได้มาอีก 16 อัน แล้วก็เอามาทำกระจกแผ่น วิธีทำกระจกแผ่นก็วางเรียงกันนะครับ ให้ได้ทั้งหมด 6 บล็อก ด้านแนวนอน แบบนี้ได้แล้วนะครับ ครบ 48 แผ่น น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวไปอุดให้ครบก็เรียบร้อยแล้วบ้านนะครับ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ยอดจะเป็นทรงคล้ายๆเป็นพีระมิดนะเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงต่อในรอบหน้านะครับ เดี๋ยวรอบนี้พี่เอกขอทำให้เสร็จแค่ตรงนี้ก่อนนะ นี่ โป๊ะ วางเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เอาละ บานสุดท้ายแล้วนี่ ปึ๊บ เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยไปทำอย่างอื่นกันเพิ่มนะ ตอนนี้เราได้บ้านแล้วนะครับ เป็นบ้านกระจกสวยงาม เนี่ยบ้านจะโปร่งแสงมากนะครับ เวลากลางวันเนี่ยข้างในข้างนอกจะคล้ายๆกัน เพราะว่ากระจกเนี่ยมันรับแสงเข้าไปได้หมดเลย คราวนี้เหลืออะไรอีกเนาะ อ๋อ พี่เอกว่ามันดูลอยๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาก้อนหินลงมาวางตรงนี้ดีกว่า ถือว่าเป็นพื้นของบ้านแล้วกันนะครับ เป็นระเบียง แล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยต่อเสริมออกไปนะครับ ดูดิ น้องปลาเพียบเลย น่าลงไปจับกินมากนะ ตอนนี้เริ่มแย่แล้ว อาหารเริ่มหมดนะครับ ไม่ได้หาอาหารเลย เวลามาทำฟาร์มหรือว่าทำอะไรเงี้ย มันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ อุ้ย ตกอีก ตกก็ต่อมันทั้งในน้ำเนี่ยนะครับ ต่อได้เหมือนกันนะ ก็ต่อถอยหลังเอานะครับ ต่อไปเรื่อยๆทุกคน นี่เรียบร้อย คราวหน้าเราจะทำอะไรกันดีอะ ทำโรงเก็บของได้ไหม ข้างๆ ต่อยื่นออกมานะครับ แล้วก็ไปปรับข้างบนนิดนึง ให้บ้านมันสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไงก็ต้องกันพวกซอมบี้ แล้วก็พวก skeleton แล้วก็ monster ตัวอื่นด้วยนะ โดยเฉพาะ creeper นะครับ ถ้าโดนเข้าไปก็คือบ้านเราต้องพังอย่างน้อยครึ่งนึงอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปยืนดูให้สบายใจหน่อยนะ นี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว บ้านที่แสนจะโปร่งโล่งสบายของเรานะ ไม่ต้องกลัวซอมบี้บุกนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่เอกวางไว้กลางน้ำแล้วก็มีไฟล้อมอยู่ด้วยนะ นี่เดี๋ยวติด นี่เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ จะได้สว่าง เอาละ ปั๊บเรียบร้อย ครบพอดี เดี๋ยวขอไปยืนดูอีกทีหนึ่งด้านหน้านะครับ ก็เหมืองตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มนะ ตอนนี้เราทำไว้เป็นก้อนดินอย่างนั้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีงบเพิ่มมีของเพิ่มแล้วเราค่อยมาทำเพิ่มเติมนะครับ สำหรับตัวบ้านก็เดี๋ยวพี่เอกจะ ขอทำไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะลองไปดูดีครับว่าเรามองเห็นปลาข้างล่างชัดเจนขนาดไหนนะครับ ดิดูดิ บ้านลอยน้ำทุกคนเสร็จแล้ว โอ้ใช้ได้ เหลือตกแต่งให้สวยงามเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เรามีบ้านอยู่แล้ว บ้านที่ไม่ต้องกลัวซอมบี้บุกด้วยนี่ เอาละ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน <laughs> บุยบุยบายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ เย้